โอเค เมื่อกี้เธอพูดได้ดี
ครับ
ที่ว่า คนที่จบคนที่สำเร็จจริงๆ แล้วจบเหตุปัจจัยตรงนี้จริงๆนะอย่างเช่นสมัยพุทธกาล
ครับ
แต่เขาไม่เห็นขั้นตอนการจบไง
ครับ
คือไม่รู้มันจบออกมาได้ไง เขาก็เลยสอนคนไม่ได้
ครับ
ไม่รู้จะอธิบายยังไง มันไม่เห็นวงจรการจบ มันตรัสรู้ธรรมไม่ได้
ครับ
แต่พุทธเจ้าท่านตรัสรู้ธรรมได้ตรงเนี้ย ท่านเลยเป็นศาสดาแล้วก็มาสอนให้สาวกแต่สาวกไม่สามารถตรัสรู้ไม่เห็นขั้นตอนการจบการเกิดของมันจริงๆวงจรทั้งหมดของมัน
ครับ
ก็เลยไม่รู้ ขั้นตอนการจบก็เลยชี้ทางสว่างให้คนไม่ได้พุทธเจ้าท่านเลย ตรัสรู้ธรรมท่านเลยมาชี้ทางทางหลุดพ้นให้
ครับ
เธอพูดได้ถูกมากได้ดีมากอย่างอาจารย์เนี่ยอาจารย์ก็ไม่รู้ว่าอาจารย์มาเห็นวงจรนี้ได้ไงมารู้ขั้นตอนการจบได้ยังไง
ครับ
รู้ขั้นตอนการคนที่หลงได้ยังไงไม่เห็นแจ้งตรงนี้ได้ยังไงว่ามันหลงมันอย่างนี้เนี่ย ซึ่งมันมันเป็นของมันเอง มันเป็นเรื่องมหัศจรรย์เนาะ
ครับ
อาจารย์แค่จบตอนแรกนะอาจารย์ก็ไม่รู้ว่ามันมันพลิกออกมาได้ไงมันจบได้ยังไง อืมขั้นตอนการจบเนี่ยขั้นตอนที่มันหลงอยู่ได้ไง
ครับ
ไม่รู้เลย
ครับ
พออาจารย์มาตรัสรู้องค์ธรรมทั้งหมดน่ะ ในโภคียธรรมสามสิบสามสิบเจ็ดประการโดยเฉพาะขั้นตอนสุดท้ายก็คือมรรคมีองค์แปดเนี่ย
ครับ
บทสรุปของมันน่ะ อาจารย์ถึงทั้งหมดไง ถึงรู้ขั้นตอนการจบของมันมันจบยังไง อาจารย์ถึงชี้เส้นทางหลุดพ้นให้ทุกคนได้ไง
ครับ
ที่ตามอาจารย์ เนี่ยอย่างคุณสำรวยเนี่ยก็ชี้ให้เห็นแม่ชีผมทุกคน แม่หม่อน ขั้นตอนสุดท้ายของมัน อืมก็คือจบด้วยอริยมรรคมีองค์แปด ถ้าไม่ตรัสรู้ธรรมตรงนี้ <laughs> อาจารย์ก็คงจะจบเฉพาะตัวเองตอนนั้นนะก็ไม่สามารถช่วยโลกได้นะ
ครับ
มันมันมาได้ไงไม่รู้ มาตรงเนี้ย ซึ่งพระเจ้าท่านตอนท่านจบใหม่ๆอ่ะ ท่านบนเหตุปัจจัยใหม่ๆสำเร็จใหม่ๆท่านก็ไม่มีตรงนี้
ครับ
เออแต่ด้วยไม่รู้เหตุปัจจัยอะไรบางอย่างท่านท่านมาตรัสรู้ องค์ธรรมตรงนี้จึงเห็นขั้นตอนการเกิด และการจบของมัน
ครับ
พระองค์เลยรู้เส้นทางทั้งหมดเลยชี้ทางให้คนสว่างได้ เห็นไหมมันเป็นเรื่องมหัศจรรย์เรื่องแปลกมากเลยนะนนท์ มันไม่ใช่เรื่องเรื่องเล่นๆว่า หมื่นปีล้านปีจะมีคนแบบนี้ปรากฏขึ้นนะมันไม่มันไม่ใช่เรื่องแบบนี้นะไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะ เพราะฉะนั้นอรหันตสาวกก็แค่เป็นผู้รู้ตามพุทธเจ้าจึงเป็นสัพพัญญูไง บรรลุธรรมด้วยตัวเองตรัสรู้ชอบด้วยพระองค์เองอาจารย์นี่ก็เหมือนกัน ไม่มีครูบาอาจารย์ บรรลุธรรมด้วยตัวเองแล้วตรัสรู้ชอบด้วยตัวเอง รู้เส้นทางทั้งหมดเห็นแจ้งในทั้งหมดระบบกลไกทั้งหมด จึงเห็นขั้นตอนทั้งหมดว่าจะกำราบเจ้ามโนวิญญาณตรงนี้ได้ยังไง จะนำแสงสว่างมาทำลายมันได้ยังไง
ครับ
เนี่ย มันเป็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลก อาจารย์ถึงนั่งยิ้มเลยเห็นทุกคนวนอยู่ ก็แต่มันอยู่ที่ตัวเขาเองไง เขายังยึดถือมั่นถือมั่นในความเชื่อในสัญญาของเขาเขาหลงอยู่ในสัญญาสังขารวิญญาณนะ หลงในอายตนะทั้งหก ขันธ์ทั้งห้าอยู่ เขาก็จะต้องแสวงหาไปอย่างนั้นของเขา ความเชื่อมีหลายระดับไง ของเขาอยู่ ตั้งแต่หนายันตั้งแต่หยาบยันละเอียด
ครับ
เหมือนเธอนี่ขั้นละเอียดแล้วไง แต่ก็ยังมีอยู่ไง
ครับ
ยังติดอยู่ไง
ครับ
อาจารย์นึกบอกว่า คนมันมันบางคนที่มันสำเร็จจริง อย่างหลวงตามหาบัวท่านก็สำเร็จของท่านนะ แต่ท่านไม่ไม่ไม่เห็นขั้นตอนมัน ไม่รู้ขั้นตอนนี้จะทำลาย ไอ้จิตมโนวิญญาณนี้ได้ยังไง ทำลายอวิชชาตัณหาอุปทานนี้ได้ยังไงทำลาย พ้นจากอาสวะสามตัวนี้โลภะโทสะโมหะนี้ได้ยังไง
ครับ
เนี่ย ตรงนี้แหละที่ท่านไม่ไม่รู้ขั้นตอนมันไม่เห็นขั้นตอนมันที่จะทำลายท่านแค่หลุดออกมาแล้ว พ้นออกมาจากจุดนั้นนะมันมันไม่มันไม่รู้ขั้นตอนอะไรอ่ะมันตรัสรู้ธรรมไม่ได้อ่ะ
ครับ
มันไม่มีวาสนาบารมีที่จะมามันจบได้เฉพาะตนไงจึงเป็นเพียงสาวกธรรมไง อืม อืม ไม่สามารถ นำองค์ธรรมไปสอนคนได้เพราะมันมันมันไม่สามารถตรัสรู้ในธรรมได้ นึกออกไหม
ครับมัน
มันไม่สามารถตรัสรู้ธรรมได้อ่ะ มันก็เลยไม่สามารถที่จะไปชี้ทางสว่างให้กับ คนบนโลกใบนี้ได้
มันมืด
เออมันมืดในส่วนนั้นไงแต่ส่วนของแกแกสว่างหมดแล้วหลวงตามหาบัวนั่นน่ะแกไม่หลงแล้วในตรงจุดเนี้ย
ครับ
อืมแต่ด้วยที่ว่า มันมันมันไม่สามารถที่จะ ตรัสรู้องค์ธรรมได้มันก็เลยไปเฉพาะตนแบบเรียบง่าย อย่างเวลาพูดแต่ละอย่างมันก็เลยยังเป็น เป็นทิฏฐิที่ที่ตัวเองเดินมามันก็มันต้องไม่รู้จะพูดยังไงมันก็เลยบอกเออไปทำอย่างนี้เออเล่าอาการอย่างนั้นอย่างนี้ไปอย่างนั้นเท่านั้นเอง อืม มันเป็นเรื่องค่อนข้างที่ ยากนะอาจารย์บอกอย่างลุงหวีดบัวเผื่อนอย่างเงี้ย ก็ไม่สามารถที่จะสอนธรรมะแต่ดันทุลังที่จะสอน
ครับ
เออ ก็เลยไปหลงจิตกลับไป ไปยึดมั่นถือมั่นในบางอย่าง ผู้รู้สิ่งที่ถูกรู้ไปอุปมาให้คนรุ่นหลังหลงกับองค์ความรู้ตรงนี้หลงสัญญาตรงนี้
แต่ก็หลุดไปแล้ว
หลุดไปแล้วแต่ถ้าอยากสอนมันมีวิบากต้องดึงกลับไงดึงกลับมาเกิดอีกกลับมาหลงอีก เออมันเลย ไอ้สภาวะที่หลุดไปแล้วเนี่ยมันเลยเป็นเพียงสัญญาแต่กลับมามีมีหลงในความรู้อีกอ่ะ
ครับ
มันก็เข้ากลับมาอีกอ่ะ คือมันกลับไปกลับมาได้ตลอดเพราะว่าเชื้อมันยังไม่หมดไง
ครับ
แล้วอยากสอนคนเนี่ยมันกลับมาได้ตลอดตัวเองไม่ได้ตรัสรู้ธรรมจะไปสอนคนได้ยังไงมันเอาแค่ความจำ
ใช่ครับ
เออความคิดของตัวเอง
ในตรงธรรม
คือมันไม่เห็นขั้นตอนอย่างแจ่มแจ้งเห็นวงจรอย่างแจ่มแจ้งมันไปสอนคนไม่ได้ มันพาเขาหลงพาเขาไปกระทำอย่างนั้นอย่างนี้อีก ก็เกิดตัณหาอุปทานขึ้นมาอีกอืมเกิดอีก เออ
อย่างผมถ้าจะสอนก็ก็ต้องเอาสัญญาอาจารย์มาสอน
ใช่
มันมืดตึ๊บไม่รู้จะสอนยังไง
แล้วจะไปสอนยังไงอ่ะ เออแล้วจะไปบอกว่ายังไงมันก็เป็นแค่
ครับ
สิ่งปรุงแต่ง
ครับ
เออเธอไม่เห็นขั้นตอนกระบวนการมันทั้งหมดอ่ะ
ครับ
เธอจะไปสอนคนยังไง
ไม่ได้ครับ
เออ เธอไม่รู้ด้วยว่าจะจบยังไง แค่เธอสว่างเธอก็รอดไปแล้วแค่คนเดียว
ครับ
ถ้าเธอมีความอยากนะตัณหาของเธอ ถูกไหมล่ะเพราะเกิดความอยาก
ครับ
โมหะเข้าแทรกเลยความหลงเพราะตัวเองไม่ได้เห็นขั้นตอนมัน
ครับ
ไม่ได้ตรัสรู้องค์ธรรมมันไม่ได้เห็นเส้นทางนี้ เออ เธอจะไปบอกมันก็มีแต่สัญญาจำจากประมวลตรงนู้นตรงนี้มาก็สอนให้เขาจำอ่ะอย่างเก่งก็ไปได้เหมือนเธอแค่นั้นเอง
ครับ
แต่มันก็ยังติดอยู่ใช่ไหมล่ะเออแค่นั้นเนี่ย
ครับ
เพราะครูผู้สอนก็ติดอยู่อ่ะ
ครับ
เออ
<laughs>
อืมยังมีตัวตนอยู่อ่ะยังมีผู้รู้สอนอยู่ผู้จำได้ผู้มีปัญญาอยู่อ่ะอืม แต่ไม่สามารถชี้ทางหลุดพ้นได้อ่ะ
ครับ
มีแต่นั่งคุยนั่งพูดสอนอย่างนั้นอย่างนี้มันเป็นความคิดมันก็ได้แค่สว่าง มันได้แค่รู้อ่ะ
ครับ
อืมมันพ้นทุกข์ไม่ได้ นะมันแค่รู้เฉยๆเออ
รู้ทุก รู้วิธี
เออ
ไม่ให้ทุกข์มาก
เออรู้วิธีไม่ได้ทุกข์วิรู้วิธีวางทุกข์
ครับ
เออมีสติระดับหนึ่งที่ที่วางได้คลายเป็น
ครับ
เออแต่ยังไม่พ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดหรอก
ครับ
นะเพราะยังรู้อยู่ไง มันต้องมีผู้เห็นแจ้งในสัจธรรมจริงๆ แล้วตรัสรู้องค์ธรรมนี่ อย่างเช่นพระพุทธเจ้าขนาด ไอ้ มหากัสสปะอานนท์ยังสอนใครไม่ได้เลยจะบอกอาจารย์จะบอก อย่างเก่งเขาก็สอนได้แค่ตรงเนี้ย แบบเธอเนี่ยให้ได้แค่เธอเนี่ยอย่างเก่งก็เอาสภาวะที่มันไม่มีอะไรเป็นบรรทัดฐานนะ นะไอ้จิตบ้างจิตเดิมแท้ของเขาเนี่ยก็สอนได้แค่นั้นแต่มันหลุดออกจากความรู้นี่ไม่ได้ อืม
มันวนไปมันก็วางวนไปมันก็วาง
เออมันวนไปแล้วมันก็วางวนไปแล้วมันก็วางได้แค่นั้น เห็นไหม อืม มันจะใส่สัญญาความรู้นั่นแหละ พอพอพอถูไถไปได้ แต่เวลามันจะตายนะติดเหมือนเดิม พวกที่ยังไม่หลุดนะ ยังไม่จบรู้เนี่ย
ครับ
อืมเพราะรู้เนี่ยมันอยู่ในในขันธ์นะ มันยังเป็นมโนอยู่ไง อืม อืม มันยังไม่ได้ดวงตาเห็นธรรมเลย ถึงได้เห็นก็จริงแต่มันยังทิ้งรู้ไม่ได้ไงรู้เนี่ยมันทิ้งยากนะมโนวิญญาณอยู่มันมืดบอดอยู่
ครับ
มันต้องสว่างอย่างเดียวไงมันถึงจะ อืม พอแสงสว่างปรากฏแล้วมันไม่มีรอยทางไงตัวเนี้ย เพราะเพราะอรหันต์ในสมัยพุทธกาลที่เป็นอรหันตสาวกเลยไม่เห็นรอยทางเลยไม่เห็นขั้นตอนการที่จะหลุดพ้นว่ามันหลุดพ้นออกมาได้ไงอ่ะแต่กูรอดแล้วอ่ะกูหมดแล้วอ่ะ อืมมันเลยไม่เห็น ขั้นตอนการหลุดพ้นยังไง ตอนที่เราเดินทางมายังไงทำไมเราหลงครูบาอาจารย์ทั้งหลายคนนู้นคนนี้ถึงหลง อืมแล้วจะมาติดอะไรมันคล้องอยู่กับอะไร
ครับ
มันไม่แตกฉานในเรื่องพวกนี้ มันไม่ได้ตรัสรู้ธรรมมันเลยไม่รู้ขั้นตอน อ่าวงจรของมโนวิญญาณมันฉลาดมันเก่งมายาจิตเนี่ย อืม ยังไง อาจารย์เห็นยำตั้งแต่เห็นตั้งแต่วัตถุดิบอะตั้งแต่ไปปลูกผักเลยอะ
ครับ
เมล็ดผักพรวนดินปลูกผักจนได้ผลผลิตอะ จนเพาะเมล็ดพันธุ์จำหน่ายได้อีกอะขนาดนั้นอะ อืมถึงรู้ขั้นตอนทั้งหมดไง เขาเรียกว่าการตรัสรู้ธรรม แล้วหนึ่งเดียวในโลกมีอาจารย์เท่านั้นอยู่ ในสมัยนี้นะ
ครับ
เพราะจะไม่มีใครมานั่นอีกได้อีกแล้ว ก็เหมือนสมัยพระเจ้ามีพระเจ้าคนเดียว แล้วสิ่งที่อาจารย์ตรัสรู้ก็ตรัสรู้ธรรมมันเดียวกันแหละกับพระเจ้าก็ตรัสรู้ในธรรมของพระเจ้า
ครับ
อืม ก็พระเจ้าก็เปรียบเสมือน อาจารย์ทางจิตวิญญาณของอาจารย์
ครับ
เป็นอาจารย์ของอาจารย์คืออาจารย์ทางจิตวิญญาณผู้มาปราบ มาปราบวิญญาณมาปลดปล่อยจิตมโนวิญญาณอย่างนี้ ทำลายภพภูมิของจิตมโนอยู่เท่านั้นเอง อืม อืม คนมันมองไม่ออกหรอกเพราะอาจารย์อย่างเงี้ยชีวิตหลั่นล้าอย่างเงี้ย
ครับ
อืม อืม มันยุคสมัยมันเปลี่ยนไป อืม คนก็เลยมองไม่ออกหาว่าอาจารย์ขี้คุยขี้โม้มานั่งอย่างนั้นอย่างนี้บ้างก็แล้วแต่พวกเธอก็แล้ว โอเค นนท์พูดมามีประโยชน์อาจารย์ก็เลย ทำประโยชน์นี้ขึ้นมา
ครับ
นะ เพราะว่าคนที่มันจบมันหลุดพ้นจริงๆนะมันเลยเงียบ เพราะมันไม่รู้ขั้นตอนมันไม่เห็นขั้นตอนวงจรทั้งหมดว่าจะไปชี้ทางสว่างให้เขาได้ไงจะไล่ฐานเขายังไงจะทำให้เขาหลุดพ้นออกจาก วัฏฏะสงสารตรงนั้นได้ยังไงเพื่อให้เขาเกิดแสงสว่างเกิดญาณ ก็คือแสงสว่างแล้วเกิดปัญญาที่แท้จริง นะญาณเห็นก็คือสัมมามรรคไงเอาอริยมรรคมีองค์แปดไปทำลายอาสวะตัวนี้ นะฮะ โอเค